แสงแดดเที่ยงวันส่องกระทบหลังคาสังกะสีเสียงดังภายในบ้าน เลียนกำลังเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบหน้าพ้อยหน้า ลูกสาวฟลาววัย5ของเธอกำลังนอนหลับอยู่บนเสื่อผืนเก่า หัวใจของเลียนเจ็บปวดไม่มีนมเหลือสำหรับน้อยหนา แล้วเธอมองไปที่รูปถ่ายเก่าบนหิ้งสามีของเธอที่จากไปกับน้ำท่วมใหญ่เมื่อ2 ปีก่อนเมื่อนางไปให้เมื่อ2 ปีก่อนกำลังยิ้มให้เธอ เธอต้องเข้มแข็งเพื่อนอ้อยนา5 กิโลเมตร นั่นคือระยะทางไปร้านค้าที่ใกล้ที่สุดลองดูดวหน้าของลูกสาว หยิบตะกร้าสานจากต้นโกกแห้งเลียนปลุกน้อยหนาอย่างแผ่วเบา นี่คือเหตุผลที่เธอจะเดินไปจนสุดขอบโลก เธอรู้ว่าการเดินทางนี้ไม่ง่าย แต่เธอไม่มีทางเลือก เธอจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของเธอ แม้จะต้องเผชิญกับความยาก ลำบากเธอจะไม่ยอมแพ้ เพราะน้อยหน่าคือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ ถนนส่องประกายระยิบระยับท่ามกลางความร้อนเลียนอุ้มน้อยหนาไว้ที่สะโพก เล่าเรื่องต่างๆเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเธอ จากแสงแดดที่ร้อนระอุเสียงหัวเราะคิกคักของน้อยหนาเหมือนเสียงกระดิ่งลมเบาและไพเราะพวกเขาเดินทางไปได้ครึ่งทางรถบรรทุกคันหนึ่งก็บีบแตรเสียงดัง เลียนหยุดชะงัก แสงแดดยามเที่ยงวันบดบังสายตาของเธอ เสียงเบรกดังสนั่น เสียงกรีดร้องติดอยู่ในลำคอของเธอ โลกทั้งใบสลายแบบความเจ็บปวดและความหวาดกลัว แล้วความมืดก็เข้าปกคลุม บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างเป็นเวลาหลายสัปดาห์ในแมงมุม จับตัวกันตามมุมต่างๆและกลิ่นของฝุ่นละอองและความซ้ำซาโศก ยังคงอบอวนอยู่ในอากาศ จากนั้นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน ก็ซื้อบ้านหลังนี้ พวกเขาเต็มไปด้วยความฝันที่จะทำให้มันเป็นของตัวเอง โดยไม่รู้ถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายในกำแพงเหล่านี้ แก่ตอนแรกมันเป็นเพียงความรู้สึกความเย็นยะเยือกที่ปกคลุมบ้านหลังพลบคำแต่ไม่นานมันก็ทวีความรุนแรงขึ้น เสียงร้องไห้ของผู้หญิงเบาและสกสราลอยมาจากห้องนอนที่ว่างเปล่า ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของเจ้าของคนใหม่ ด้วยความสิ้นหวังที่จะพักผ่อนคู่สามีภรรยาที่หวาดกลัว จึงขอความช่วยเหลือหมอผี ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องคาถาและการปราบผีถูกเรียกตัวมาควันทูบลอยคุ้งไปทั่วบ้าน หมอผีไล่มนต์เป็นภาษาโบราณ เสียงของเขาคำรามต่ำ แต่แทนที่จะสงบสุข อากาศกลับหนาแน่นไปด้วยความโกรธเสียงร้องไห้ เปลี่ยนจากเสียงสะอื้นที่โศกสราเป็นเสียงกรีดร้องอันน่าขนลุกหมอผีพ่ายแพ้และหวาดกลัวหนีไปในความมืดมิด ข่าวการปราบผีที่ล้มเหลวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน คู่สามีภรรยาที่ติดอยู่ในบ้านผีสิงของพวกเขาต่างก็หมดหนทาง เย็นวันหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งชื่อยายบาเดินทางมาที่บ้าน ด้วยชื่อเสียงด้านสติปัญญาและการติดต่อกับโลกวิญญาณ เธอกล่าวว่า ไม่มีความอาฆาตพยาบาทที่นี่ มีเพียงความรักของแม่และความทรมานของวิญญาณ วิญญาณไม่จำเป็นต้องถูกขับไล่พวกเขา ต้องการให้รับฟังยายบาเล่าถึงพระภิกษุรูปหนึ่งผู้สันโดษที่อาศัยอยู่บนภูเขาอันไกลโพ้น ว่ากันว่าเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในจิตใจมนุษย์ เขาเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยวิญญาณที่เดือดร้อนให้พบกับความสงบสุขได้ ยายบาเชื่อว่าการฟังและความเข้าใจเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ เธอแนะนำให้คู่สามีภรรยาเดินทางไปพบพระภิกษุเพื่อขอคำแนะนำ การเดินทางไปยังวัดบนวันยอดเขาของพระภิกษุนั้นยากลำบาก แต่ด้วยความหวังและการนำทางด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ของยายบาคู่สามีภรรยาจึงมุ่งหน้าต่อไป อากาศเบาบางลง เมื่อพวกเขาปีนไปกลิ่นของไปสนลอยเข้าจมูกในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจุดหมายวัดตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูงชัน ดูราวกับลอยอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ ภายในมีร่างอันหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ เขาสวมจีวรสีเหลืองเรียบ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยปัญญาจากการใช้เวลาหลายปีในการตะตอง นี่คือพระภิกษุที่ยายบาพูดถึงผู้ที่กุมกุญแจสู่ความรอดของพวกเขา พระภิกษุตั้งใจฟัง ขณะที่คู่สามีภรรยาเล่าประสบการณ์ของพวกเขา เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ความเงียบของเขาคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อพวกเขาพูดจบ เขาพยักหน้าอย่างช้า วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้านของเจ้า เขากล่าวถูกผูกมัดด้วยความรักและความเศร้าโศกของเธอ เธอไม่สามารถไปไหนได้ จนกว่าเธอจะรู้ว่าลูกสาวของเธอปลอดภัยทุกเย็น พระภิกษุจะนั่งอยู่ใจกลางบ้านผีสิงสวดมนต์โบราณ เขาพูดถึงความไม่เที่ยงของชีวิตธรรมชาติ อันเป็นนิรันดร์ของความรักและความสำคัญของการปล่อยวาง ตอนแรกมีความต้านทานเสียงร้องไห้ยังคงดังก้องไปทั่วห้องโถง แต่ค่อยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เสียงร้องไห้เบาลงความเศร้าโศกน้อยลง คืนหนึ่งแสงสว่างนวลนวลเริ่มเปล่งประกายออกมาจากมุมห้อง มันหมุนวนและเต้นเป็นจังหวะ คล้ายกับของพระหญิงเธอยื่นมือโปงแสงออกแสงให้ออกมา สัมผัสของเธออบอุ่นเหมือนเสียงกระซิบ จากนั้น ด้วยเสียงถอนหายใจที่ดูเหมือนจะแบกรับน้ำหนักของโลก เธอก็จากไปทิ้งไว้เพียงความสงบสุขและความทรงจำที่อบอุ่นความรักของแม่ ยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคน ในขณะเดียวกันน้อยหนา ซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมสงเคราะห์หมู่บ้านกำลังดิ้นรนเพื่อทำใจกับการสูญเสียของเธอ เธอไม่ค่อยพูดเสียงหัวเราะของเธอก็ดับลงวันหนึ่ง ผู้หญิงใจดีจากสมาคมสงเคราะห์ได้พาน้อยหนาไปเยี่ยมพระภิกษุบนภูเขา ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ศาลาน้อยหนารู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด พระภิกษุยินดีต้อนรับพวกเขาด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพูดคุยกับน้อยหนาเกี่ยวกับความสวยงามของโลกและธรรมชาติ อันไร้ขอบเขตของความรักกันฟาคไรตัส มีบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้นบนยอดเขาวันนั้น ขณะที่พระภิกษุพูดเสียงหัวเราะของน้อยหนาก็กลับมาตอนแรก มันไม่มั่นคงแต่ไม่นาน มันก็ดังก้องไปทั่วบริเวณในใสสะอาดและสดใส เหมือนลำธารบนภูเขา ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนที่เคยซุบซิบด้วยความกลัวบ้านผีสิง ตอนนี้ต่างพูดด้วยความหวาดกลัว ในความเมตตาของภิกษุและความเข้มแข็งของเด็กหญิงตัวเล็ก คู่สามีภรรยาเปิดบ้านต้อนรับชาวบ้านวิญญาณของบ้าน ได้กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดความสามัคคีและการเยียวยา ชีวิตในหมู่บ้านเริ่มเบ่งบาน ความทรงจำเกี่ยวกับเลียนผู้เป็นแม่ ที่อุทิศตนยังคงในความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจชาวบ้าน เรียนรู้ที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ค้นหาความเข้มแข็งในความเป็นมนุษย์ ร่วมกันน้อยหนา เติบโตขึ้นโดยรู้ว่าความรักของแม่จะอยู่รอบตัวเธอเสมอ ถือบทเรียนแห่งความรักนั้นไว้กับตัว เป็นแสงแห่งความหวังที่ส่องสว่างเส้นทางของเธอ